สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตรเด่นตัวเดียว ซึ่งเป็นสูตร B ที่ผมจะมาคำนวณไว้ชมกันสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับ ก็จะเป็นแนวทางวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 ซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็นสถิติที่สูตรเดินมานะครับสำหรับสูตร B นะครับเด่นตัวเดียวสูตรนี้ครับเดินมา5งวดติดนะครับงวดที่ 5 ได้เลข4เลขที่ออก044 ส่วนสูตร A สูตรนี้นะครับลงมาให้แล้วนะครับ สูตรที่ได้เลข4ในงวดที่7นะที่ผ่านมาเนาะ ได้เลข4ออก0.4เข้าที่10หน่วยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ที่ผมจะมาวางไว้ชมก็จะเป็น2สูตรอันนี้นะครับ สูตรทางเดินเลขกับสูตรเด่นตัวเดียวนะครับ ทางเดินเลขสูตรนี้นะครับทำได้7890นะครับออก044นะครับ ก็ยังติดมาอยู่1ตัวนะครับ0เข้าที่ตำแหน่งหลักร้อยนะครับ งวดที่52นะครับ0มาหลักร้อยนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นตัวเดียวนะครับ สูตรนี้เดินมา5งวดติดนะครับ งวดแรกครับที่สูตรเริ่มเดินจะเป็นงวดที่ออก606งวดแรกได้ที่0นะครับออก606มาที่หลัก10นะครับ งวดที่2ได้ที่6มาที่110นะครับ งวดที่3ได้เลข6ก็มาที่110งวดที่4ได้เลข2งวดที่5ได้เลข4ออก044สูตรนี้เดินมา5งวดติดนะครับในงวดนี้เป็นงวดที่6นะครับที่ผมจะมา แบ่งปันไว้ชมกันนะครับ ทีนี้เรามาดูที่มาที่ไปสำหรับสูตรตัวเดียวสูตรนี้ครับ เรามาลองคำนวณเทียบดูนะว่าสูตรนี้เข้ามา5งวด จริงไหมนะครับ สถิติในงวดนะครับงวดที่สูตรเริ่มเดินคืองวดที่606นะครับทีนี้ผมจะนำ ผลรางวัลที่1จะเริ่มในงวดที่867นั้นจะมาตั้งคำนวณด้วยกัน วิธีคิดสูตรตัวเดียวนะสูตรนี้ครับนำตำแหน่งหลักพันบวกกัน2ครั้งหลักหน่วยบวกกัน2ครั้งบวกด้วย6คงที่นะครับนี่จะเป็นวิธีคิดนะครับก็คือหลักพันนะครับ คูณ2หลักหน่วย คูณ2แล้วก็บวกด้วย6คงที่อีกครั้ง นี่จะเป็นวิธีคิดนะครับเป็นสูตรเด่นตัวเดียวนะครับ ก็มาที่หลักนะครับ ก็เด่นที่110หน่วยเล่นครับ เรามาลองบวกเทียบกันครับหลักพันคือเลข5ครับบวกกัน2ครั้ง มีค่าเป็น0บวก4 7บวกกัน2ครั้งมีค่าเป็น4บวกด้วย6คงที่ครับ0บวก4เป็น4บวก6คงที่เป็น0ได้เลข0ครับเลขที่ออกคือ606ในงวดแรกนะที่สูตรเริ่มเดินคืองวดที่ออก606ครับ งวดต่อมาครับงวดที่2นะครับ สถิติในงวดที่2ครับสูตรนี้ทำได้ เด่นตัวเดียวคือเลข6มาที่110ในงวดที่2ออก662ครับ วิธีคิดหลักพัน บวก2ครั้งนะครับ หลักหน่วยบวก2ครั้ง บวกด้วย6คงที่อีกครั้งนี่คือวิธีคิดครับ มาลองบวกเทียบดูครับ8บวก2เป็น10 10บวก6คงที่ได้16เนาะใช้ตัวสุดท้ายเป็นเลขเด่นที่ได้ในงวดที่2คือเลข6เลขที่ออกคือ662ครับ เลข6ตัวนี้มาที่ตำแหน่งหลัก110นะมาที่2หลักนี้นะครับก็ถูกเป็น2งวด งวดที่3ในงวดที่3ครับสูตรนี้ได้เลข6งวดที่3ออก665นะครับ วิธีการคำนวณสูตร เด่นตัวเดียวสูตรนี้ นำตำแหน่งหลักพันบวกกัน2ครั้ง หลักหน่วย บวก2ครั้ง แล้วก็บวกด้วยเลขคงที่อีกครั้ง ทีนี้มาลองบวกเทียบดูครับ สถิติในงวดที่3สูตรนี้ครับคำนวณออกมาได้เลข6นะครับ เราก็นำ3หลักนี้บวกดูครับ6บวก4เป็น10 10บวก6คงที่16ใช้ตัวท้ายเป็นเลขเด่นที่ได้คือเลข6ในงวดที่3ออก665ครับ มาที่ตำแหน่ง110เนาะก็ถูกเป็น3งวด ต่อมาครับงวดที่4ในงวดที่4ครับ สูตรนี้คำนวณได้เลข2นะครับ เลข2ตัวนี้ครับเข้าที่ตำแหน่งหลักหน่วยครับงวดนั้นออก962 วิธีคิดหลักพันบวกกัน2ครั้งหลักหน่วยบวกกัน2ครั้งบวกด้วย6คงที่ครับ6บวก6คงที่เป็น12ครับดินตัวเดียวที่ได้คือเลข2ในงวดที่4ออก9 6 2ครับ มาที่หลักหน่วยครับถูกเป็น4งวด ต่อมาครับงวดที่5ในงวดที่5ครับสำหรับสูตรนี้คำนวณออกมาได้เลข4เลขที่ออกในงวดที่5คือ044ครับ วิธีการคำนวณสูตรเด่นตัวเดียวสูตรนี้ครับนำหลักพันบวกกัน2ครั้งหลักหน่วยบวก2ครั้ง บวกด้วย6คงที่อีกครั้ง4บวก4เป็น8 8บวก6คงที่เป็น14 14ตัดตัวหน้าออกไปครับเด่นตัวเดียวที่ได้ในงวดที่5ที่ผ่านมาคือเลข4เลขที่ออกคือ044ครับ มาที่ตำแหน่งหลัก10และหลักหน่วยครับสูตรนี้เดินมา5งวดติดเลยนะครับงวดนี้เป็นงวด ที่6นะครับ งวดที่6งวดนี้นะครับดินตัวเดียวที่ได้จะเป็นเลขอะไรมาลองคำนวณดูครับ ทีนี้ผมจะนำ ผลรางวัลที่1นะจะมาตั้งคำนวณดูกันก็จะเป็นในงวดออก044ครับ ทีนี้มาลองคำนวณดูครับวิธีการคำนวณสูตรนี้ครับหลัก พันบวกกัน2ครั้งหลักหน่วยบวกกัน2ครั้งแล้วก็บวกด้วยเลขคงที่อีกครั้ง2บวก8เป็น10 10บวก6คงที่ เป็น16ตัดตัวหน้าออกไปครับ ใช้เฉพาะตัวท้ายเนาะที่ได้งวดนี้คือเลข6เป็นเลขเด่นบนงวดนี้นะครับ ประมาณนี้นะนี่คือ สูตรตัวเดียวนะครับนี่คือที่มาที่ไปสำหรับสูตรตัวเดียวสูตรนี้นะครับก็นำไปพิจารณาดูนะครับสูตรนี้เข้ามา5งวดติดนะครับงวดนี้เป็นงวดที่6งวดที่6งวดนี้ครับได้เลข6นะครับเป็นเลขคู่ที่ได้งวดนี้นะครับ ถ้าเรายังมั่นใจอยู่แคปหน้าจอกันไว้ครับ ถ้าเกิดสูตรเดินต่อสามารถที่นำสูตรนี้ไปคำนวณต่อได้นะครับ นี่จะเป็นวิธีคิดนะครับ เป็นวิธีคิดสูตรตัวเดียวนะสูตรนี้ ส่วนทางเดินเลขนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมาวางไว้ชมกันนะครับ ตัวเดียววันนี้ครับได้เลข6นะครับ ก็นำไปเทียบกับสูตร A ดูกันได้นะครับ นี่คือสูตร B นะครับตัวเดียววันนี้ครับงวดประจำวันที่16พฤศจิกายนเนาะ วันนี้เป็นงวดที่6มาลุ้นกันครับ สูตรนี้เป็นสูตรดินตัวเดียวนะครับ สูตรดินตัวเดียววันนี้ครับได้เลข6นะครับ วันนี้เป็นงวดที่6นะครับ ส่วนทางเดินเลขนะครับFC ที่ถามเข้ามานะ งวดนี้ครับเป็นงวดที่53 52ที่ผ่านมาในงวดแล้วได้7890ออก044นะครับ ในงวดนี้ครับได้3 4 5 6นี่คือทางเดินเลขงวดนี้นะครับ3 4 5 6นะครับ คาดว่าน่าจะติดมา1ตัวเนาะ ไม่10ก็หน่วยนะครับงวดนี้ครับ4เลขนี้ดินที่10หน่วยครับ ส่วนอันนี้จะเป็นสูตรดินตัวเดียวนะครับงวดนี้ได้เลข6นะครับ สำหรับคลิปนี้ฝ่ายเพียงเท่านี้นะครับแล้ว พบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ